สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน โอ้ย วันนี้ป้านุชก็จะ มา เดินเล่นแถวๆนี้นะคะทุกคนจ๋า จะมาจับวิวสวยๆงามๆให้เพื่อนชมนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็หาที่จอดรถนะคะทุกคน แล้วก็จะเดิน ไปจับวิวสวยๆงามๆให้เพื่อนดูนะคะทุกคนจ๋าให้เพื่อนๆดูชมเนาะ จะถึงแล้วนะคะทุกคน ป้านุชก็จะพาไปดูเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยว stop here in there โอ เค
Ja, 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 vi ska stanna här.
เดี๋ยว stand here
Vi kan stanna här,
โอเค
här.
ก็จะจอดตรงนี้นะคะทุกคน ไม่ไปไกลเนาะขับรถมาแป๊บเดียว ป้านุชไม่อยากเดิน <laughs> จะพาไปชมเลยนะคะเพื่อนๆ ป้านุชก็จะเดิน ไปตรงนี้นะคะทุกคน เดินไปเลยนะคะ กล้องก็จะส่ายหน่อยนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าป้านุชเดินเนาะ <laughs> นี่นะคะทุกคน ป้านุชก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ <laughs> สวยไหมคะ เดินต่อนะคะ ก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะไป ตามนี้เนาะ นี่ ทีนี้ก็จะมีอาหารด้วยนะคะทุกคน เดินต่อนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักอาศัยของผึ้งนะคะทุกคนนั่นเขาก็บินออกมาข้างนอกด้วยนะคะ ป้านุชจะไม่เข้าไปใกล้ๆนะคะทุกคนจ๋า กลัวนะคะทุกคน เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทันนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ต้องถอยออกก่อนนะคะทุกคน หลัง เพิ่งออกมา 4-5 ตัวแล้วนะคะทุกคนจ๋ากลัวนะคะ ไปต่อนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับให้เด็กเดินนะคะทุกคน หรือว่าคนโตก็ได้นะคะ เดินเพื่อสุขภาพเนาะ ก็จะเดินประมาณนี้ เดินเหมือนคล้ายๆนวดเท้านะคะทุกคน เดินตาม หินนะคะทุกคนจ๋า นวดส้นไปด้วยนะคะ หรือว่าจะเดินหว่างกลางก็ได้เนาะเนี่ยหรือว่าจะเดินบนหินก็ได้นะคะทุกคนจ๋า บริหาร <laughs> เท้าไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> เราจะพา ไปต่ออีกสักหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ผู้บ่าวคอย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่โบสถ์นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชเรียกตอนแรกป้านุชไม่รู้จักนะคะทุกคนก็เรียกวัดเนาะตรงนี้โบสถ์นะคะทุกคน เนี่ยป้านุชจะพาเดินเข้าไปชมข้างในนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆนะคะทุกคนจ๋า ที่สวีเดนนี้จะมีโบสถ์หลายที่นะคะทุกคน ก็จะมีใหญ่มาก ดูดีอ่ะทุกคนจ๋า แล้วก็มีคนเวลาเขาฝังศพก็มีนะคะทุกคนแต่ตรงเนี้ย จะไม่มีที่ฝังศพนะคะ จะเป็นแบบโบสถ์เล็กๆนะคะทุกคนจ๋าเป็น Church นะคะทุกคน แต่ไม่ใช่เหมือนกับวัดเนาะ โบสถ์เล็กๆเดี๋ยวป้านุชก็จะพาชม รอบๆนะคะทุกคน จะพาไปดูด้านหลังด้วยเนาะ เนี่ยด้านหลังก็จะประมาณนี้ ทุกที่ป้านุชไปดูมานะคะทุกคนเขาจะ แบบโบสถ์อ่ะจะใหญ่มากแล้วก็มีคน ที่ฝังศพอ่ะทุกคนจ๋าเขาก็จะเอาคนตายไปแป๊บเดียวเนาะอยู่ข้างในแต่ตรงนี้ โบสถ์เล็กๆนี่คงจะไม่ใช่นะคะทุกคน คงจะไม่ใช่เนาะ คงจะไม่เหมือนกันน่ะ ป้านุชไม่เคยเข้าไปข้างในนะคะ โบสถ์หลังนี้ เคยไปแต่ ที่ไปกับลูกสะใภ้อะทุกคนจ๋าเขาเคยไปแต่ง ลูกสะใภ้กับหลานสะใภ้ไงไปแต่งงานในโบสถ์อะทุกคน อันนั้นใหญ่มาก เขาไปจัดงานแต่งงาน เวลามีลูกมีหลานก็ไปโกน ผมไฟนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ไปตั้งชื่อนะคะ ในโบสถ์อ่ะ เขาจะมีตั้งชื่อด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะเดิน เข้า เดี๋ยวป้านุชจะ พาเพื่อนๆไปชมด้านนอกนะคะทุกคน ชมตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านุชก็จะพา ออกไปชมข้างนอกอีกนะคะ คือสถานที่ที่นี่นะคะทุกคน วันนี้เป็นอะไรที่มันเงียบมาก ขนาดวันหยุดนะคะทุกคนจ๋า ก็ยังเงียบนะคะ หรือว่าป้านุชมาแต่เช้าไม่รู้นะเนี่ยก็9 โมงแล้วนะ9 โมงเช้าไง ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย